ฮะ อะไรนะ Avatarworld อัปเดตใหม่แล้ว เฮ้ย ทุกคน วันนี้ Avatarworld อัปเดตใหม่ด้วยแหละ มันก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเอง ตอนนี้ฉันอยู่ใต้ดินนะทุกคน โมเดล เธอรีบมาด่วนเลยนะ ตอนนี้เนี่ยฉันกำลังเฝ้าคนร้ายอยู่ เดี๋ยวคนร้ายเนี่ยจะไหวตัวทัน เธอถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเดินเล่นรอนะ เพื่อที่มันจะไม่คลาดสายตา
อ่ารอดูนะครับจุกจอกจุกจอกจุกจอก
ตอนนี้น่ะฉันกำลังดูมายากลอยู่นะทุกคน มีรายงานว่ามีคนร้ายเนี่ยปลอมตัวมา ฉันไม่แน่ใจว่านี่คือคนร้ายหรือเปล่า
มา
คดีนี้เนี่ยเขามอบให้ฉันทำนะทุกคน ฉันกับเพื่อนเนี่ยเป็นสายลับ ไม่ว่าผีหรือคนฉันก็จับได้
โมเดล
ตอนนี้เธอถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันรอที่ชั้นข้างล่างนะ เธอรีบมาหน่อยสิ ฉันกลัวมันไหวตัวทันน่ะ
สี่ เออฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม
ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้วแหละนะ ไว้เจอกันเธอ ฉันกำลังไปนะ ฉันก็อยู่แถวๆเธอนี่แหละ แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอเดินตรวจแถวๆนี้ก่อนนะ เผื่อว่าคนร้ายจะปลอมตัวเป็นคนอื่น เอ๊ะ มีไหมเฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะโอ้ยทำไมสถานีที่อัปเดตใหม่นี้มันใหญ่จังเลยเนี่ย แต่ก็ไม่ใหญ่เกินไปเราต้องหาคนร้ายให้ได้วันนี้ สวัสดี ฉันชื่อโมเดลนะ เป็นเพื่อนกับเอพริล พวกเราเนี่ยเป็นสายลับกันอ่านี่ไง เอพริลอยู่นี่ เฮ้ย ไง เป็นไงบ้างได้ข้อมูลอะไรไหม ไม่เห็นผู้ต้องสงสัยเลยอะและแบบนี้เราจะทำยังไงดีล่ะเอพริล เราจะจับคนร้ายได้ไหมเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะทำยังไงกันดีนะ คนร้ายน่ะอาจจะปลอมตัวเป็นคนขายของคุณยายเด็ก หรือว่าคนพิการก็เป็นไปได้นะเธอ แต่ว่าเราไปดูข้างบนเถอะให้แน่ใจแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปหากินข้าวกันเธอเหนื่อยแล้ว
เพื่อ
โมเดลและเอพริลก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าไป อ่ะ เอาไงต่อโมเดล เธอลองเช็คซิว่าบรรยากาศวันนี้น่ะฝนจะตกไหม
ว่า
ถ้าตกเราก็แค่กลับบ้าน แต่ถ้าไม่ตกเราต้องหาตัวคนร้ายให้เจอวันนี้ อืม แป๊บหนึ่งนะ อืม อ๋อ วันนี้ฝนไม่ตกนะ พวกเราต้องจัดการต่อ ว่าแต่เธอลืมอะไรหรือเปล่า เธอลงไปดูซิ ได้ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ ฉันลงไปเช็คอีกทีซิว่าเมื่อกี้เราเดินขึ้นมา เราเจออะไรหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่มีอะไรนี่ มีแค่ตาข่าย แล้วก็อะไรไม่รู้อะ
ไปดีกว่า
ไปกันเถอะโมเดลไม่เจออะไรหิวข้าวแล้วอะไปกินข้าวกัน โมเดลและเอพริลก็ได้ออกไปกินข้าว พวกเขาก็เดินต่อไปเดินต่อไปเรื่อยๆ เผื่อว่าข้างหน้าจะเจอร้านที่ถูกใจ
เอ๊ะเอ๊ะเธอนั่งทำไมอ่ะ
เธอ ฉันสงสัยอะเห็นคนนั้นไหมเขาคุยคนเดียวด้วยอะแปลกๆจังเขาใส่แว่นตาด้วยอะฉันได้ยินว่าคนร้ายอะตาสีส้ม หรือว่าเขาจะใส่ปิดบังความจริง เราไปดูกันเถอะ
ฮะจริงเหรอ
โมเดลและเอพริลก็ได้ตัดสินใจย้อนกลับมาดูขอโทษนะคะ
ขอโทษ
รบกวนถอดแว่นตาแป๊บนึงได้ไหมอะคือพอดีว่าพวกเราอะกำลังตามหาคนคนนึงอยู่ คุณดูหน้าเหมือนมากเหมือนเพื่อนฉันนี่แหละ ไม่มีอะไรหรอกนะ
ใช่เหรอ
เปิดเถอะ
เฮ้ยเอพริลจริงๆด้วยในข้อมูลที่ตำรวจให้อ่ะตำรวจเขาบอกว่าคนร้ายมีตาสีส้มแล้วก็ผิวสีแทนน่ะจับยากแน่เลยอ่ะเพราะว่าคนร้ายชอบปลอมตัวถ้า
อืมอืมอืมคุณไม่อยากสงสัยว่าเป็นผู้ร้ายคุณช่วยถอดได้ไหมคะ
โอ้ยรำคาญเว้ยเอ้าถอดก็ถอดเอาดูซะใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมหืม
โอ้ย โอ้ ขอโทษค่ะไม่ใช่
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่เอ้ยไปไปไป
เออ เมื่อกี้ไม่ใช่จริงด้วย เอ้ย นี่ไงแวะกินข้าวแป๊บนะ เดี๋ยวฉันไปสั่งไส้กรอกมาดีกว่า นี่
ว้าวน่ากินจังเลยอ่ะเอ้ยกินก่อนนะงำงำงำเอาอย่ายัง
อืมอืมฮัลโหลครับเอาไส้กรอกสองที่ครับเร็วๆครับรีบกินรีบไปดีกว่า
โอ้คนนั้นเขาจะรีบกินทำไมอ่ะ เอ๊ะ ไปแล้ว
เดี๋ยวค่ะคนกระเป๋า
เอ๊ะ คนร้ายหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงินเต็มกระเป๋าเลยอะแล้วค่ะมีคนอยู่เอาเงินในกระเป๋าไว้ค่ะเฮ้ยทำไงดีหรือว่าจะใช่คนร้ายแน่ๆเลย
ทั้งสองคนก็เลยรีบตามเข้ามา
เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ตรงนี้แหละแวบๆนั่นไง
เอ๊ะ เอ้ยกระเป๋าฉันนี่เอามาเดี๋ยวนี้นะกระเป๋าคุณใช่ไหมนี่มันไม่มีเสื้อผ้าเลยมันมีแต่เงิน
เออเธอไม่มีมารยาทเลยไปเปิดดู
ใช่แล้วแหละคนร้ายมีหน้าตาแบบนี้แหละ แล้วก็คนร้ายเนี่ยจะตาสีแดงไหนขอดูแว่นซิเออใช่คนร้ายจริงๆด้วยจับเขาเลย
โลค่ะเจอคนร้ายแล้วค่ะ
คนร้ายก็เลยไหวตัวทันแล้วก็รีบวิ่งหนีไป แต่สุดท้ายแล้วก็มาเจอกับใครคนนึง
เฮ้ยนะหยุดเลยนะนะแม็กจับตัวได้แล้ว เอาเงินมาให้แม่หนูเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมถึงกล้าขโมยเงินแม่หนูไปอ่ะนี่มันต้องโดนสั่งสอนซะแล้วไอ้แม่นี่แม่นี่
โอ้ยยอมแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ย
เออนั่นกระเป๋าเงินแม่ผมนี่นะพวกพี่เป็นตำรวจเหรอครับนะแม็กอะขโมยเงินแม่ผมไป แล้วผมก็จับได้พอดีเลยครับคุณช่วยเอาเงินมาคืนผมได้ไหม
ได้แน่นอนจ้านี่อะเอากระเป๋าไปเลยนะ ดีมากเก่งมากเลย
พี่ตามจับตั้งนานไงเป็นหนูที่จับได้นะ เก่งมากเลยอ่ะถึงเวลาต้องไปเข้าคุกแล้วนะอย่าทำแบบนี้อีกนะเข้าใจไหมคุณแม็ก Candy Pinky.